ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับเรามีทุกอย่างให้ท่านมีความสุขได้แน่นอนครับ
แล้ววันนี้เรามีของมาฝากทุกท่านนะครับแต่ผมไม่พูดดีกว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ครับ
ที่แน่ๆเลยนะฮะเราก็อย่างที่บอกนะฮะมันก็ถึงสัปดาห์ที่เราจะต้องแจกของกันอีกแล้ว
ครับ
แจกของนะครับผมแต่ต้อง
ครับครับ
แล้วที่
บอกว่า เราเอามาแจกเนี่ยนะมันเป็นความสุข
ใช่
ครับ
มันเป็นความปิติมันเป็นอะไรที่ทุกคนอยากได้
ใช่
เป็น
นั่นก็คือเป็น member
ครับ
นิตยสารครัวคุณต๋อย
นี่
เรามีให้ทั้งหมด10 รางวัล
ครับ
รางวัลละ2 ปี
2 ปี
Member 2 ปีนะคุณผู้ชมรับนิตยสารครัวคุณต๋อย2 ปี10 รางวัล
เย
ตามเบอร์ที่ขึ้นอ้ยู่ในขณะนี้เลยนะฮะถ้าเป็นคนอื่นเขาจะแจกกันอย่างเก่งก็ปีหนึ่ง
ครับผม
รายการเราแจก2 ปีเลยเขาบอกโอ้นี่เรารวยจัดมากเปล่าหนังสือเราถูก หนังสือเราถูกมาก
แต่หายาก
เล่มละ 50 บาท
จริง
แจก 2 ปีก็
แต่หายาก
1,200 แจกจนตายยังไม่จนเลย
ครับ
แต่ว่ามัน
เอาเดี๋ยวยังไม่จบไอ้ที่แจกนะไม่จนแต่ไอ้ที่ทำหนังสือจน
ครับ
จน พี่ทำพี่เป็นคนทำหนังสือ
โอ้ ใช่ ก็ขายได้ไงขายเล่มละ50
เอานะ
บาทอ่ะครับ
เป็นความรู้เป็นความรู้เป็นวิทยาทาน
อ่ะ เดี๋ยว
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยนะโทรเลย
นะ ในเล่มนี้เนี่ยต้องบอกกันว่า
อือหือ
ใครพูดถึงอะไรกันบ้าง
ใช่แต่ต้องพูดถึงปกก่อนหน่อยไหม
โอ้โห
อันนี้ไง
แน่
บอกนี่น้องกอล์ฟ
ก๊อฟกับน้องออม
น้องออม
ออม
โอ้โหน่ารักมาก
ครับ
ดูตาน้องออมเนี่ยท่านผู้ชมนี่เราเลือกเลยตั้งใจเลือกเลยนะเอาตาแบบนี้นะ
ฮะ ฮะ
นี่บอก
ฮะ
ตาม
ผมไม่เข้าใจตาน้องออมเลยจริงๆแกยิ้มกี่รูปกี่รูปเป็นอย่างนี้หมดเลย
ไม่แต่
เป็นตาสระอิ
อ๋อตาสระอี
เป็นตาสระอิเขาเรียกว่าตาที่มอบความสุขแล้วบอกคุณผู้ชมว่า
อ๋อ
นิตยสารเล่มนี้หลังจากที่จะออกมาวางแผงแล้วเนี่ย
ครับ
เราสั่งพิมพ์อีกประมาณ
เท่าไหร่
20 ล้านเล่ม
โอ้โหเอาไปไหน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาไปไหน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราต้องส่งไปประเทศจีนเพราะว่าแฟนคลับน้องออมตอนนี้จองที่ประเทศจีน
ทำไม อ๋อ
น้องออมแฟนคลับประเทศจีนเยอะมาก
โอ้โหเยอะจริงๆท่านผู้ชม
ฮะ
เยอะมาก
เยอะมากๆผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์ตัวจริงมีเสน่ห์มากและท่านจะได้พบกับเรื่องราวของทั้งสองคนน่ะในหนังสือฉบับนี้
ครับ
นอกจากนั้นแล้วในคอลัมน์ของหนังสือของเรา
โอ้ ช่วยไม่ได้ใกล้ปีใหม่ต้องมาอ่านคอลัมน์ของผมรู้รอบโลกเวลาไปเที่ยวคุณจะต้องประหยัดตังค์และมีความสุข
ทำไมฮะ เอาทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเรามีการจัดลำดับสายการบิน10สายการบินที่มีชั้นประหยัดดีที่สุด
อ๋อ
หมายความว่ามีช่องว่างข้างหน้าเยอะๆมีอาหารดีๆมีบรรยากาศดีๆ
อ๋อ
อ๋อแบบ
นะครับเพราะฉะนั้น
ชั้น economy เหรอครับ
ใช่ชั้นประหยัด
อ๋อนี่คุณเขียนเรื่องชั้นประหยัดที่ดีที่สุด10สายการบิน
ชั้นประหยัด 10 สายการบินโดยไม่ใช่ผมกำหนดนะครับองค์กรระดับโลกเขากำหนดมาเรียบร้อยในปีนี้ใครที่ได้1
เนาะ
2 3 4ยันถึง10ครับถ้ามีโอกาสเลือกได้ก็ลองสัมผัสดู
ป๊าบลงเครื่องต่อมาเจอผมเลย
โอ้แล้วยังไงอะเจอแล้วยังไงอะ
ผมพาเข้าญี่ปุ่น
ครับ
คือไม่อยากจะเล่าอะไรมากฮะ ปกติชีวิตเรามันนอนเตียงฮะวันนี้จะไปรู้จักกับเสื่อตาตามิซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นไปแล้วไปให้
เออ
อ๋อ
ถึงไปให้ถึงนี่จะไปยังไง
ใช่ อย่าเพิ่งคือปีนไปให้เขาอ่านหนังสือ
อะไร
ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยนอนเสื่อตาตามิผมบอกท่านได้เลยท่านต้องลองนอนสักครั้งหนึ่งในชีวิตท่านจะพบกับความเป็นจริงว่าเหม็นมาก
ครับ ครับ เดี๋ยว ไอ้เหม็นมากไอ้
เหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นมากไม่เป็นไร
มันสบาย
เออ
ถามประสบการณ์ไหม
เออเออ
ถ้าใครจะนอนนะผมแนะนำนะครับเอาฟูกไปด้วยแล้วลองนอนดูสัก2 ชั่วโมงถ้าอยู่ก็นอนต่อถ้าไม่อยู่เอาฟูกมาเลยครับ
ไม่
เพราะ
ไม่
แต่ผม
ว่าอะไรรู้ป่ะ
แต่เขาให้ฟูกอยู่แล้วเขาให้ฟูกอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะขอโทษนะ
เจ็บหลังนะ
เจ็บหลังนิดนึง
เออ
นี่ไงเพราะผมก็บอกไว้อยู่แล้วว่าผู้ใหญ่ที่มีอาการปวดหลังปวด
แต่ดีดีนะ
เออ
หัวเข่าเนี่ย
เออ
เราสามารถบอกโรงแรมได้ว่าเราจะ
ใครผู้ใหญ่
เออ
เออ
มีทางแก้ยังไงผมเขียนบอกหมด
เออ
ทุกเคล็ดลับ
พวกแก่ๆอย่าไปนอนพวกนี้อย่างพวกผมโอ้โหสบาย
สบาย
เฮ้ยแล้วของคุณ คอลัมน์คุณมี
ใครแก่
เมื่อกี้พูดถึงความเจ็บใช่ไหม
ใช่ใช่
เจ็บเจ็บหลัง
บาดแผล
โอ้โห
โอ้
คราวนี้รู้ดีว่าหนัก แผลมันใหญ่นัก ต้องรักษานาน
อ่า
ทำไมหนูถึงร้องเพลงเกี่ยวกับบาดแผล
ทำไมครับ
ทำไม
เพราะว่าที่สารเล่มนี้นะครับผมทุกคนเคยมีแผลเป็นไหมครับ
มี
อ๋อ
อ่า
หนูเชื่อได้ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยนับเป็นจุดนะ
ครับ
นับเป็นจุดนะ
อ่า
หนูเนี่ยนะติดท็อป 10
ของบาดแผล
อะไร
ของคนที่มีแผลเป็นเยอะที่สุดใน
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าจะเป็นบาดแผลอะไรเราต้องมาอ่านนะต้องมาอ่านรับรองว่าสนุกสนานและเรื่องของผมเองก็
ร่างกาย ต้องอ่าน
เป็นยังไงครับท่านประธานฮะ
เด็ดดวงดีมากเลย คือของผมเนี่ย เล่มนี้เขาให้เขียนสรุปว่าใครว่าไงบ้าง
เอาจริงเหรอ
เพราะเขียนอย่างดีเลยเขียนอย่างดีแต่ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ฮะ
ตอนนี้ได้แน่ๆ10 สมาชิก
ครับ
ฟรีๆไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นโทรมาที่นี่ถ้าโชคดีเป็นของท่านท่านได้ไปเลยแต่สำหรับท่านผู้ชมที่แบบว่า
อืม อาจจะโชคน้อยไปหน่อยก็
อยากจะไป ต้องไปซื้อหาได้เลยเพราะว่าวางแผงแล้ว
คือบางทีบางคนบอกเฮ้ยทำไมพวกคุณพูดแต่เรื่องต่างประเทศพวกคุณพูดแต่เรื่องอดีตมันมีเรื่องในประเทศด้วยนะครับ
อ่า อ่า
หนาวแบบนี้ที่ไหนจะเหมาะเท่าเชียงคาน
โอ้โหเชียงคาน
อ่า
นี่แล้วคนของผมคนนี้นะเขียนเรื่องเชียงคานเด็ดสุดๆเด็ดจริงๆเลยนี่ผมไล่ออกไปแล้ว
ดีมาก เฮ้ย
ไล่ออกเอ้า
เดี๋ยว
ก็มาอยู่เชียงคานเลยไปเลยฮะเด็ดจริงๆนะต้องอย่าพลาดเด็ดขาดเลยครับ
อ่า อ่าจดหมาย
จดหมายดีกว่าครับ
ครับมา
อ๋อตอบจดหมายเลยฮะ
ตอบจดหมาย
อ๋อโปรดิวเซอร์วิ่งออกมาเลยฮะบอกให้ช่วยตอบจดหมายบ้างอ๋อได้ครับ
แกบอกว่ารายการเรามีแค่ครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อได้ครับ
สวัสดีครับทุกท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหงา เหงา
อ๋อ
เออเออ
แล้วก็เหงา
เนี่ย
อ๋อนางสารนี่
ความเหงามันวนเวียนอยู่รอบตัวผมตลอด
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม
ผมได้ยินคำนี้อยู่บ่อยมากครับ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าคนเรามันจะเหงาอะไรขนาดนั้น
อืม
คนทั่วไปมีวิธีแก้เหงาโดยการไปดูหนัง
อืม
ครับ
ไปฟังเพลง
ครับ
อืม
อืม
ไปหาเพื่อนไปช้อปปิ้ง
อืม
อืม
ผมมีวิธีแก้เหงาไม่เหมือนใครครับ
อะไรครับ
ยังไงครับ
ลองทำตามดูนะครับทุกท่าน
ครับครับครับ
มา
ถ้าหากคุณไม่มีใครคุณเหงาไม่เหงาไม่เหงานะ
เหงาเหงาเหงา
เหงาเหงาเหงา
เหงา
เหงาเหงา
เหงา
ให้ลองยกมือขึ้นสูงๆยกมือครับตาม
ฝั่งไหนก็ได้นะ
อืม
และเอาวางไว้บนหัว
โอ้ เยอะจัง
ยิ้มครับ ยิ้มกว้างๆ ยิ้มอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ คุณจะรู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่าคุณยังมีผมอยู่
โอ้ย
อ๋อ เอามือจับ
บ้า
เดี๋ยวนะอ๋อเอามือจับผม
ผม
คุณยังมีผมอยู่ อ๋อไม่เหงาไม่เหงา
อ้อลืมไปถ้าคนหัวล้านคงไม่หายเหงา
เราจะไปไงอ่ะ
แม่แต่ว่า
มีอีกวิธีนะครับ
ครับ
ทำตามพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ้าวไงอ่ะ
เอาอีกแล้ว
สองเวลาเหงาให้คุณเอามือจับที่พุง
พุง
จับไปรอบๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณยังมีฉันอยู่
เดี๋ยวอันนี้
นี่ไงเยอะชั้น
ผมอธิบายได้ดี
อันนี้ได้คนเดียวฮะ
เยอะมากเลย
อันนี้ได้คนเดียวฮะมีชั้นอยู่นะฮะโอเค
คือคนมีพุงอะครับก็จะเป็นชั้นๆคุณยังมีชั้นอยู่
ฮะ
เวลาเหงาให้จับเหามาหนึ่งตัว
เอา
อันนี้สำคัญ
ยังไง
อันนี้สำคัญมากสำหรับเด็กๆทางต่างจังหวัดนะครับที่มีเหาอยู่ต่อไปนี้ท่านมีเหาท่านไม่ต้องเสียใจแล้วให้จับเหามาหนึ่งตัว
เวลาเหงานะครับให้จับเหามาหนึ่งตัวแล้วจับ มันหงายท้อง
จับเหาเนี่ยหงายท้อง
พอเหาหงายก็จะหายเหงา
หายเหงา
เหาหงาย
หายเหงา
หายเหงาแต่ท่านหายเหงาแน่นอนถ้าท่านโทรมาตอนนี้และเป็นโชคของท่านทันทีเลยนะครับเพราะว่าเราแจกสมาชิกนี่10เล่มนะฮะ 10เล่ม 10ฉบับ10สมาชิกนะฮะ
ครับสมาชิก ครับ
แล้วแจกทีหนึ่ง2 ปีเนื่องจากว่าหนังสือเรารวยจัดมากนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ครับผม แล้วพูดถึงความเหงา
ฮะ
ครับ
สำหรับท่านที่เหงาในวันเสาร์
ไม่ต้องเหงา
เสาร์นี้คุณจะไม่เหงาอีกต่อไป
อุ้ย เพราะว่ามีรายการ
เพราะว่าเรา ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
Saturday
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 ครัวคุณต๋อย Saturday เริ่มออกอากาศครั้งแรกในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะ 1 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ
เสาร์ที่จะถึงนี่นะ
ครับ
นับจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านจะได้พบกับความแปลกใหม่และแตกต่างอย่างมหาศาลไม่น่าเชื่อลงทุนสร้างถึง700 ล้าน
เอางี้ว่า
เราไม่ต้องไปบอกเขาใกล้ขนาดนั้น
ไม่ต้องบอกเหรอ
อุบไว้ก่อนว่ามันจะเหมือนจันทร์ถึงศุกร์ไหมมันจะแตกต่างอย่างไร
ครับ
มันจะมีการโดดลอยฟ้าทำกับข้าวกลางอากาศ
เอ้ย
อาจจะมีทางข้าวในรายการหนูเราไม่รู้
ปาฏิหาริย์ระดับไหนต้องรอ
ผมบอกได้เลยไม่ต้องกลัวเหมือนเดิมนี่แหละ
ว่า ไม่เหมือนไม่
เสา
แต่เข้มข้น
เหมือนไม่เหมือน
ร์นี้ติดตาม
ไม่เหมือน
อย่าพลาดเด็ดขาด
เสาร์นี้ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นครัวคุณต๋อย
Saturday ตอนนี้พักสักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
Saturday
โอ้โหแน่น น้ำพริกมะดันผัดครับ
โอ้โห
เอากลิ่นก่อนกลิ่นของการผัดนี้ได้ที่เลยครับผมบอกท่านผู้ชมเลยว่ามันอร่อยมากข้าวสวยร้อนๆกินกับปลาทูด้วยจะอร่อยสุดๆเอาครับมะดันนี่เป็นผลไม้ที่ถ้ากินสดๆเลยจะหวานมากพอมันอย่างนี้มันจะหวานหอมมาก ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน